สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำ สิบ แผน formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ยืนสวยและเลี่ยนเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับ ณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมาแนะนำ สิบ แผน Formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ยืนสวยประจำสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ ขอเข้ามาเยอะนะครับว่าอยากให้ผมรวบรวมแผน Formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ประจำสัปดาห์นี้ให้นะครับ ผมก็ได้ รวบรวมทั้ง สิบ แผนนะครับ และก็ สิบ ทีมมาให้พวกเราจับจองกันนะครับ คลิปนี้ขอสัก สามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ ไปดูแผนแรกครับ Formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ความพิเศษของแผนนี้ก็คือกลางรับจะยืนชิดกันกับกองหลังครับรหัสแผน สี่ หนึ่ง สี่ กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกนะครับ เลือกที่ทวีปเอเชียโอเชียเนีย ต่อไปนะครับ หนึ่ง ให้เลือกที่ลีกประเทศเกาหลีใต้ครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่ทีมที่ สี่ ของลีกเกาหลีใต้ครับรหัสแผน สี่ หนึ่ง สี่ กดดันไป แบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นะครับ ก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แท็กติกสวยด้วย แท็กติก long ball แล้วก็ long ball counter ครับ จัดป้าย สี่ หนึ่ง สี่ long ball counter ครับ แล้วก็ long ball ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะมีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ หนึ่ง ตัว แล้วก็เซนเตอร์มิดฟิลด์หนึ่งตัวครับรหัสแผน สี่ หก สิบเก้า กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ ตัวแรกนะครับ ให้เลือกที่ทวีปเอเชียโอเชียเนีย ต่อไปนะครับ ให้เลือกที่ลีก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สิบเก้า ครับนี่ สโมสรในตำนานครับ สโมสรเซปฮาน เอส ซี ครับรหัสแผน สี่ หก สิบเก้า โอเคนะครับ กดดันไป แบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับ ก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง เห็นไหมครับ เซนเตอร์มิดฟิลด์หนึ่งตัว แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับ หนึ่ง ตัวนะครับ แท็กติกเอาไว้ครับรหัสแผน สี่ หก สิบเก้า สโมสรเซปฮาน เอส ซี ครับ ต่อไปครับ ไปดูแผนยอดฮิตกันบ้างครับ formation สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็แผนลักษณะนี้คนใช้เยอะกันมากๆครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบ ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกนะครับ ให้เลือกที่ ทวีปยุโรปครับกดเข้าไป แล้วก็ สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด ให้เลือกที่ซีรีส์ บี เค ที ครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดนะครับ เลือกที่สโมสรปาเลโม เอฟ ซี ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบ กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับ ก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่กลาง รับตัวนี้นะครับ จะยืนถ่างออกมาแบบสวยๆเลยครับ แผนลักษณะนี้คนใช้กันเยอะมากๆครับ แท็กติกเอาไว้ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบ สโมสรปาเลโม เอฟ ซี ครับ ไปดูต่อไปครับ แผนจะยืนเหมือนกันเลยแต่แท็กติก long ball counter ถ้าใครจะเล่นแท็กติก long ball counter แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผน สาม สาม สิบเอ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สาม ตัวแรกเลือกที่ North and Central America ต่อไปนะครับ สาม ตัวที่ สองนะครับให้เลือกที่ลีกเม็กซิโกครับกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างครับ เลือกที่สโมสรที่ สิบเอ็ด ครับรหัสแผน สาม สาม สิบเอ็ด กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แท็กติกก็ long ball counter ครับรหัสแผน สาม สาม สิบเอ็ด ต่อไปครับ อันนี้จะมีความพิเศษก็คือกลางรับจะยืนชิดกันกับกองหลังและก็ปีกตัวนี้นะครับ แล้วก็กองกลางจะยืนสูงกว่าปกตินะครับ ซึ่งแผนนี้ยืนสวยมากๆครับ แท็กติก possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผน ห้า หนึ่ง หก กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ห้า ตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ต่อไปนะครับ หนึ่ง เลือกที่ National ครับกดเข้าไป แล้วก็เลือกที่ทีมชาติที่ หก ครับทีมชาติมาลีครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง หก กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ สังเกตนะครับ ปีกตัวนี้จะยืนสูงกว่าปกติ แล้วก็กลางรับจะยืนชิดกันกับกองหลังครับสวยๆครับแท็กติก possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผน ห้า หนึ่ง หก ทีมชาติมาลีครับ ดูแผนต่อไปครับ อันนี้ปีกต่ำจะยืนต่ำลงมาเลยครับเออแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกจะยืนสูง แบบนี้เลยนะครับรหัสแผน หนึ่ง เก้า สิบเอ็ด ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกให้เลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปนะครับเก้าให้เลือกที่ลีกสวิตเซอร์แลนด์ครับกดเข้าไป แล้วก็ สิบเอ็ด ครับเลื่อนลงมาครับ นี่เลือกที่สโมสรเซเวนเต้ เอฟ ซี รหัสแผน หนึ่ง เก้า สิบเอ็ด ครับกด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ผมแนะนำนะครับให้มี ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งตัวนะครับจะโอเคมากๆเลยนะครับนี่ลักษณะนี้ครับหรือจะใช้มิดฟิลด์ตัวรับสองตัวเลยก็ได้ครับนี่คือจะเหมาะกับแผนนี้มากๆเลยครับแท็กติก quick counter ครับรับแล้วสวนกลับรหัสแผนหนึ่ง เก้า สิบเอ็ด ต่อไปครับ อันนี้ก็แท็กติก long ball counter ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด เก้า กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปนะครับ สิบเจ็ดให้เลือกที่ National แล้วก็เก้าครับเก้าให้เลือกที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด เก้า กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง กองกลางจะยืนชิดกันกับกองหลังนะครับก็ปีกสองข้างจะยืนถ่างมิดฟิลด์ตัวรุกจะยืน ลักษณะนี้เลยครับแท็กติก long ball counter ครับสาย long ball counter ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด เก้า ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ ต่อไปครับอันนี้จะยืนสวยๆนะครับแท็กติกเอาไว้รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด แปดกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปนะครับสิบเจ็ดให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็แปดครับ แปดเลือกที่ทีมชาติเยอรมันครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด แปดกด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็เป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับที่มีเซนเตอร์มิดฟิลด์หนึ่งตัวแล้วก็defense มิดฟิลด์หนึ่งตัวนะครับสวยๆครับแท็กติกเอาไว้รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด แปด ทีมชาติเยอรมนี ต่อไปครับอันนี้ปีกสองข้างจะหุบเข้ามาครับเออหุบเข้ามาแล้วก็ มิดฟิลด์ตัวรับ จะมีอยู่สองตัวครับยืนชิดกันกับกองหลังแท็กติก long ball counter ครับรหัสแผน สี่ หนึ่ง สิบเอ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกนะครับให้เลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปหนึ่งให้เลือกที่ลีกเกาหลีใต้ครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดครับให้เลือกที่สโมสรที่สิบเอ็ดของลีกเกาหลีใต้ครับรหัสแผน สี่ หนึ่ง สิบเอ็ด กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนี่ครับกลาง ตรงนี้นะครับที่เป็นปีกต่ำ จะยืนหุบเข้ามานิดนึงครับแท็กติกระวังเคาน์เตอร์ครับรหัสแผน สี่ หนึ่ง สิบเอ็ด ต่อไปครับไปดูทีมสุดท้ายของคลิปนี้ครับแผนสุดท้ายของคลิปนี้แท็กติก possession game ครับรหัสแผน สี่ หนึ่ง เจ็ด ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปหนึ่งให้เลือกที่ลีกเกาหลีใต้ครับ แล้วก็เจ็ดนะครับเอเลือกที่สโมสรที่เจ็ดของลีกเกาหลีใต้รหัสแผน สี่ หนึ่ง เจ็ด กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็เป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแท็กติก possession game ครับ กองหลังจะกองกลางมิดฟิลด์ตัวรับจะยืนชิดกันกับกองหลังนะครับรหัสแผน สี่ หนึ่ง เจ็ด โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ยืนสวยประจำสัปดาห์นี้ครับถ้าใครอยากได้แผนไหนนะครับหน้า สี่ หน้า ห้า เออ ไม่มีหรอกครับหน้า ห้า จะเป็นหน้า สี่ หน้า สาม หน้า สอง หรือจะใช้แบบอยากได้แบบแท็กติกอะไรนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไป ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ